สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ ขณะนี้นะคะเราอยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ วันนี้นะเป็นวันเกิดของน้องบัวบานนะคะ วันนี้มีพี่ช้างน้องช้างนะคะ มาด้วยกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับงานวันเกิดน้องบัวบานนะคะอลังการงานช้างมากๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋านะคะนี่นะคะ น้องช้างก็กำลัง ยืนรอนะคะทานต้นสับปะรดอยู่นะคะ ข้างหน้านี่ก็เป็นน้องแก้วตานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะคะว่า มีน้องช้างเชือกไหนนะคะ มางานวันเกิดของน้องบัวบานบ้างนะคะ วันนี้เยอะแยะนะคะ มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ แต่น้องแปลอาจจะไม่ได้รู้จักทุกเชือกนะคะ จะพามาดูบรรยากาศนะคะว่า มีเชือกไหนมาบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะคะ อ๋อวันนี้พี่ช้างน้องช้างของเรามาเยอะนะคะ ก็จะมี บอดี้การ์ดนะบอดี้การ์ดนะตามมาด้วยนะหลายท่านอยู่นะคะ พี่แฝดของเรานะพี่แฝดของเราก็ยืนอยู่กับแม่จันทิพย์นะคะ อยู่กับแม่จันทิพย์ค่ะ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็น พี่บัวขาวนะน้องบัวพลอยนะคะอ๋อน้องนโมอยู่ฝั่งนู้นนะน้องนโมโอ้คือคักใหญ่เลยน้องนโม นะอันนี้ก็จะเป็นน้องเพิ่มนะคะ น้องเพิ่ม พี่เป๊ปซี่นะโอ้โห คือคักคือคักคือคักนะ คือคักใหญ่เลยคือคักใหญ่เลยนะคะเด็กๆมาได้เจอกันนะคะ วันนี้ก็เป็นเหมือนงานช้างอีกหนึ่งวันเลยนะคะ นี่พี่ช้างน้องช้างเยอะมากนะคะ เยอะมากเลยนะคะ มันก็จะเป็นพี่ขวัญเมืองนะคะ พี่ขวัญเมืองพ่อมหาทองคำนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ทองเงินนะคะ พ่อใหญ่ทองเงิน โอ้เยอะมากนะพ่อหนุ่มสุรินทร์ก็มานะพี่หนุ่มสุรินทร์อยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ข้างหลังของพี่พายสามเชือกนะคะ ทองคำทองแท่งจะไปไหนเดี๋ยวเราจะตามทองคำทองแท่งไปนะคะ เดี๋ยวตามกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นครอบครัวน้องแก้วตานะคะครอบครัวน้องแก้วตาพี่นพรัตน์นะคะ อ๋อไป <laughs> ทองคำทองแท่งจะเขาเรียกว่าอะไรจะไปโปรโมทรถแห่นะแม่นี่เป็นรถแห่นะคะนี่รถแห่มินินะคะ นี่เป็นรถแห่ของเจ้าหน้าที่ของเราเองนะคะ รถเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากได้ภาพหล่อๆจากพี่แฝดนะคะขอรูปหัวใจหน่อยหน้ารถแห่นะมินินะคะ สวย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  สั่งบังรถเฮเบิร์ด <laughs> สวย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 
โอเคครับผม ครับได้แล้วแค่นี้แหละ
รถแห่ช้างเฟดนะคะนี่รถแห่ช้างเฟด
รถแห่ช้างแฝด ฮะ
ฝั่งนี้ทางน้องบัวบานก็กำลังใส่บาตรอยู่นะคะใส่บาตรอยู่วันนี้อ๋อฝั่งนี้จะเป็น size mini นะคะน้องบัวบานนั้นน้องครอบครัวน้องบัวบานจะอยู่ฝั่งนี้นะคะน้องนาโนนะคะ พี่เลิศรักใครอีก นะน้องเลิฟนะคะ พี่ชื่น แล้วก็น้องดาวอยู่ฝั่งนู้นนะคะน้องดาว น้องอุ้มบุญนะคะเยอะมากนะคะ ตอนนี้กำลัง ทำพิธีใส่บาตรนะคะตักบาตรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการเดินแห่นะคะเดินแห่ ขบวนแห่นะคะ โอ้แต่ละคนแต่งตัวมาสวยสวยงามทั้งนั้นเลยน้องกะละมังมาในชุด สีม่วงนะคะแม่ๆโอ้ยหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ น่าน้องปีใหม่ก็มานะคะ น้องปีใหม่ก็มา ดูพระเอกของเรานะคะพระเอกของเรา จะมาในชุดสีขาวนะคะ น้องบัวบานเจ้าของงานวันเกิดของเรานะคะ มาในชุดสีขาวเลยนะคะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหน้าศาลาเอราวัณนะคะที่วัดป่าอาเจียงนะคะแม่ๆค่ะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะคะบรรยากาศในงานวันเกิดน้องบัวบานนะคะ ช้างเยอะมากค่ะช้างเยอะมากอันนี้เป็นรถแห่ที่เอาไว้เตรียม แห่รอบหมู่บ้านนะคะนี่โอ้สวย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 ทองคำทองแท่งบอกอยากได้รถแห่แล้ว <laughs> รถแห่มินินะคะแม่ๆโอ้สุดยอดเลยสวยมากเลยรถแห่ อย่างนี้ทองคำทองแท่งบอกชอบเลยครับเนี่ย ตะวันมาแล้วตะวันมาแล้วนะคะ ตะวันมาแล้วครับตะวันเพิ่งมาถึงนะคะ พี่น้องพี่น้องดึงสุดลงอีก ตะวันมาถึงแล้วนะคะ น้องเมจ๋าก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะวันนี้ใครเป็นควานให้น้องเมจ๋าเนาะนะคะ เยอะเยอะนะคะวันนี้ช้างเยอะมากพี่บุญครองนะคะ ใครอีกน้องเปียวรู้จักไม่เยอะนะคะ น้องเปียวอาจจะรู้จักไม่เยอะนะคะ แต่วันนี้เยอะมากนะคะน้องช้างของเราเยอะมากเลย ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนู้นก็มีค่ะ เยอะเยอะเยอะนะคะ อันนี้ก็
อัน
คอยถ่ายคลิปคอยถ่ายคลิป
โอ้ยว่าที่ปากไม่ได้ใครบนเที่ยว นั่งไปยุ่ใส่ละบัดนี้
โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้เราก็ยังยืนรอนะคะ ตอนนี้น้องบัวบานนะคะกำลัง
เมื่อได้แล้วจะถวายรถคันนี้ให้กับวัดเพื่อให้ ได้อยู่กับวัด
อ๋อมีถวายรถนะคะน้องบัวบานจะถวายรถนะคะ
การต่างๆก็แล้วแต่
น้องบัวบาน
เราสละรถหนึ่งคัน
เป็นรถของคุณตาตุยนะคะ
ด้วยความดีใจ
ใช่ไหมนะคะเป็นรถของคุณตาตุยนะคะ
เพราะไม่ตาย
จะถวายให้กับวัดนะคะ
เพราะไม่ถึงชีวิต รถเอาเราอยู่ได้ เราอยู่ได้ ดูสภาพรถก็รู้ ขนาดนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็อยากถวายเป็นกุศลเพื่อเป็นการ
ถวายให้แก่วัดเลยนะคะ นี่
ต่อยอดต่ออายุต่อไปครับขนาดนี้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะเป็นบรรยากาศในงานวันเกิดน้องบัวบานนะคะ ก็พามาดูว่า
ไหนขันห้ามาสิยาย
ช้างเชือกไหนนะคะ มาบ้างนะคะ ช้างเชือกไหนมาบ้าง ก็น้องแปวอาจจะไล่
ขันห้ามา
ให้แม่ๆได้ฟังไม่ครบเนาะน้องแปวอาจจะไม่ได้รู้จักครบทุกนี้พามาดู ขบวนแห่นะคะ วันเกิดน้องบัวบานนะคะแม่ๆค่ะ นำทีมโดยรถแห่มินินะคะ ตอนนี้ก็ ขบวนตอนนี้ก็อยู่ที่ด้านข้างศูนย์คดนะคะ ก็จะ แห่ไปยังวัดป่าอาเจียงเหมือนเดิมนะคะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะคะน้องช้างของเรานะคะ น่าจะประมาณ70เชือกนะคะ วันนี้ โอ้โหรถแห่ของเราเสียงดังมากแม่ๆนะคะ โอ้คุณยายคุณยายโอ้ย รำสวยมากรำสวยมาก มีแม่ FC น้องบัวบานก็มาด้วยนะคะ วันนี้ อุ้มบุญอุ้มบุญปัดแก้มสีชมพูมาเลยนะแม่
รู้นะว่ากินนี่
เริ่มถอดเสื้อผ้าให้ยัง
มันขาดค่ะ
บายผู้สาวบ่
ชุดผมขาด
ชุดผมขาด <laughs> วันนี้นะชุดสวยมากเลยน้องช้างของเราแต่ละเชือกนะคะ หลากหลายมากนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ พี่ขวัญเมืองนะคะ พี่ขวัญเมืองวันนี้ก็มากับควานเต้ยนะคะควานเต้ย ตกใจผู้ใดตกใจผู้เดียวกับว่าตกใจเบิร์ด พี่ขวัญเมืองนะวันนี้ส่งตัวแทนนะเป็นควานเต้ยมาแทนควานเล็กนะคะ ควานเล็กไม่อยู่เนาะนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะแม่ๆยังมีอีกเยอะนะคะ พี่เป๊ปซี่มาแล้วนะคะ พี่เป๊ปซี่ โอ้ชุดหล่อมากเลยพี่เป๊ปซี่พี่หนุ่มสุรินทร์ก็มานะคะ พี่หนุ่มสุรินทร์นะคุณตาเกตนะคะ พายเบนซ์นะคะพายเบนซ์
อยู่วัดน่ะเด้อได้โอ้หลายพันอยู่
<laughs> มาแล้วมาแล้วเราทีมงานเราอรไทยนะคะทองคำทองแท่งมาแล้วนะคะ ทองแท่งเดินมาก่อนนะทองคำอยู่ข้างหลังนะคะเนาะแล้วก็ตามมาโดยแม่จันทิพย์นะ วันนี้ช้างแฝดควานก็แฝดนะคะแต่งตัวเหมือนกันเลยนะคะนี่ นี่เป็นพวกพี่บัวขาวนะพี่บัวขาวน้องบัวพลอยนะคะ โอ้เยอะแยะมากนะคะแม่ๆน่าจะประมาณ70เชือกนะคะในวันนี้นะคะ เป็น วันเกิดน้องบัวบานนะคะอลังการมากนะคะ เก็บตกเก็บตกนะคะ เก็บตก พามาดู น้องช้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้นับนะคะ ว่ากี่เชือกเนาะแต่ว่าที่คร่าวๆดูก็น่าจะประมาณ70ได้นะคะ เยอะมากนะคะ เยอะมาก แม่สายฟ้าก็มานะแม่สายฟ้า
โอ้มากัดแต่มึงเน่ามาจี้เออ
เยอะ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  เราก็รู้จักไม่ครบทุกเชือกนะ
ไอ้ตาชายมันบอก
มาแล้วมาแล้วแก้วตาแก้วตาแก้วตาก็ถอดลอกคราบแล้วนะ พี่นพรัตน์นะโอ้เยอะแยะเยอะแยะนะ น้องภูเบศนะน้องภูเบศ ยังไม่หมดนะคะแม่แม่ไม่หมดนะคะนี่
ลงคุยปืนเอาไปละเมื่อยเลย
โอ้น่ารักน่ารักมากเลยเชือกนี้ ชุดสวยดี ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก
ลูกเขาเนี่ยนะโกโก้นะว่าเขาแกเราคนว่า
โอ้ยอลังการงานสร้างนะ
เงือกบัวลอยครับบัวลอย ต้องกูดุ้งเลยกัน
อ๋อ อันนี้เองแม่บัวลอยนะ เคยได้ยินแต่ชื่อนะยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะคะแม่บัวลอย โอ้ยเยอะเยอะเยอะนะคะแม่แม่อ๋อครบแล้วนะคะขบวน วันเกิดของ น้องบัวบานนะคะ วันนี้น่าจะประมาณ70เชือกได้นะคะ สุดแล้วนะคะขบวนของเรานะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ
บอกมาเขาก็ว่าคน
เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ